สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมภูผานะครับ ถือโอกาสดีนะครับผม รถออกเยอะมากเลยวันนี้นะครับ ถือโอกาสรีวิวนะครับผม บรรยากาศส่งมอบรถนะครับ ตัวนี้นะครับผม L5018 SP นะครับผม แต่ตัวนี้เป็นคานบนนะครับ นี่อันนี้ลูกค้านะครับผม อยู่โซนนะครับผม วังสามหมอศรีธาตุนะครับผม ทางนั้นทำนะครับผมไร่มันนะครับผม ไร่มันนี่เยอะเลยนะครับผม ทางนั้นอุดมสมบูรณ์มากนะครับ นี่อันนี้ L50 อีกแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมโปรพิเศษนะครับ จัดให้นะครับผมสำหรับนะครับผม ชาวไทยเรานะครับผมก็ดาวน์พิเศษนะครับผม 5,000 บาทนะครับ แวบนี่อุปกรณ์ครบ 3 ชิ้นเลยนะครับ ผ่านหน้าผ่านหลังโรตารี่โอ้รถออกเยอะมากเลยนะครับผมวันนี้ก็เกือบ 20 คันได้เลยนะครับ นี่อันนี้ทีมช่างนะครับผม กำลังนะครับผมขึ้นของแถมกันนะครับ ของแถมเราก็มีนะครับโอ้รอบนี้ 50 ออกเยอะเลยนะครับ 50 นะครับผมก็เป็นรถตลาดนะครับผมที่รายการยอมรับนะครับผมยินยอมนะครับ จากชาวเกษตรกรว่าใช้ดีจริงๆรุ่นนี้นะครับผมเหมาะทุกการเกษตรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อยไร่มันนาข้าว นะครับ ตอบโจทย์ได้หมดนะครับผมเป็นรุ่นที่สารพัดประโยชน์นะครับ ของแถมเยอะจริงๆเลยนะครับ ก็ที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับผมจัดโปรให้แล้วนะครับ ลูกค้าก็รีบๆเลยนะครับ อย่างเช่นคันนี้ลูกค้าไม่เอาโรตารี่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับ แต่ว่าอุปกรณ์นะผมสามารถฟรีดาวน์ไป 3 ชิ้นได้เลยนะครับ นี่ L50 โอ้ออกเยอะจริงๆเลยนะครับ ก็ นะครับ เอกสารมีอะไรบ้างก็ใช้บัตรทะเบียนบ้าน คนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับ ดาว 5,000 บาท สต็อกมีพร้อมนะครับ ผมมีอีกเยอะอีกเพียบเลยนะครับ นี่ L50 เราก็สามารถติดนะครับผมอุปกรณ์พิเศษนะครับ เครื่องอัดฟางได้ด้วยนะครับ ผมอาวุธลับสร้างรายได้นะครับ ผม ที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ทางผ่านไปคำชะโนดนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับผมติดต่อภูผาได้นะครับ ผมทางไหนก็ 061 นะครับ 018 0354 เซลภูผา นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ